ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับมาเยี่ยมร้านป้าจิ๋วห่อหมกปลาอินทรีมาร้านนี้ครบเลยครับนี่ทานข้าวซื้อของจอดรถหน้าร้านแล้วก็มีของน่าซื้อกลับบ้านเพียบเลยใครมาระยองนี่ต้องแวะนะครับถือว่าเป็นของดีจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับป้าจิ๋วกันครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนี่ไงป้าจิ๋วตัวจริงสวัสดีครับป้าจิ๋ว
สวัสดีค่ะ
โอ้อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
76ย่าง77แล้ว
แข็งแรงมากคุณผู้ชมจริงๆแล้วร้านป้าจิ๋วมีของน่ากินเยอะเลยเนาะตรงนี้อะไรข้าวแกงใช่ไหม
ตรงนี้เป็นข้าวแกงมาถึงก็ง่ายที่สุดก็มีไข่พะโล้มีแกงเหลืองแกงเหลืองแกงใต้นะคะแล้วก็แกงไตปลาขนมจีนน้ำยาปู
ที่ร้านเนี่ยจะมีห่อหมกย่างกับห่อหมกนึ่งนะพาเดินดูหน่อยแม่อันนี้ห่อหมกย่าง
ห่อหมกย่างค่ะ
นี่เป็นห่อหมกย่างแบบนี้นะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าใครจะมาซื้อก็ walk in มาหรือว่าจอดรถซื้อได้เลย
ซื้อได้เลยแต่ได้ไม่เยอะนะ
ยังไงอ่ะ
ให้แค่2สูงสุด
เอาเหรอ
ถ้าคนเดียวก็ให้แค่ถาดเดียวถ้ามา3คนก็ให้แค่2ถาด
จำกัดการซื้อ
จำกัดการซื้
อันไหนขายดีสุดย่างกับนึ่ง
อย่างขายดี
ย่างขายดี
แต่นึ่งจะเอาเท่าไหร่ให้ได้หมด
อ๋อ
ถ้านึ่งเพราะมันเร็วกว่าถ้าย่างนี่มันจะช้ากว่า
เร็วกว่า เดี๋ยวผมพาไปดูแบบนึ่งอ่ะแม่พามาแบบนึ่งตรงนี้เนาะ นี่
แบบนึ่ง
แบบนึ่งจะเป็นแบบนี้อันนี้แบบนึ่งโอ้โหนึ่งทีนี่เต็มซึ้งเลย
น้ำซึ้ง
แล้วขายไงอะแม่
กระทงละ15 บาท
กระทงละ15 บาท
ซื้อ3กระทงไม่ขายต้อง
ไม่ขาย
ขายคู่
4กระทง
4กระทง
2 4 6 8
2 4 6 8 10
10อะไรอย่างนี้แต่มันจะมากระทงเดียวไม่ได้
ใช่ใช่ ไม่ได้
ทีนี้ห่อหมกของเราเนี่ยมันอร่อยจับใจคนกินเพราะอะไรแม่
ปลายสีล้วนๆเลย
นี่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนมาดูหม้อนี้ก่อนมาตามมาโอ้นี่แม่ครัวนั่งกันเต็มเลย
ดูตรงนี้ก่อน
นี่คุณผู้ชมอันนี้คือเล็กน้อยปลาอินทรีล้วนเลยเหรอแม่
ค่ะค่ะปลาอินทรีล้วน
สูตรเด็ดของเราคือพริกแกงทางใต้ไหม
หัวข่าใช่ใช่หัวข่าตะไคร้พริกขี้หนูกระเทียม พริกไทย ขมิ้น
ใส่ขมิ้นเพื่อให้มีสีเหลืองใช่ไหม
ใช่มันสีเหลือง
ให้มันน่ากินหน่อย
ใช่
ห่อหมกที่แม่ทำมาเนี่ยรสชาติโดดเด่นคืออะไร
สามรสหมดเลยแบบนี้ละกันเดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งชิม
สามรส นี่อยู่แล้วต้องชิมอยู่แล้วนะฮะตามมาดูปลาตามมาดูปลา
เรามาดูปลา
มาดูปลาอินทรีกัน โอ้โหนี่เปิดตู้พนักงานเปิดตู้รอไว้ให้แล้วนี่ปลาอินทรีทั้งหมดเลย
แซ่บปลาอินทรีทั้งหมดเลย
กี่ตู้แม่
ทั้งหมด4 ตู้
สี่ตู้ตัวใหญ่มากนะ
นี่ตัวใหญ่นั่นใหญ่สุดฮะ
เนี่ย โอ้โหแล้วอันนั้นผมยกไม่ไหวแล้วมั้งตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ยกไม่ไหว
นี่นะฮะปลาอินทรีแบบนี้ทั้งหมด4ตู้เพราะฉะนั้นห่อหมกร้านเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า ปลาอินทรีล้วนนะฮะปลาอินทรีล้วนป้าจิ๋วนี่กว้านซื้อปลาหมดเลยเอาละผมมั่นใจแล้วล่ะคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่าห่อหมกป้าจิ๋วคือห่อหมกเจ้าเดียวที่ทำมานานใช้ปลาอินทรีเครื่องแกงอย่างดีรสชาติอย่างดีจำไว้ห้ามซื้อเล็กขี้นะจำไว้ห่อหมกป้าจิ๋วไม่ธรรมดาขอบคุณป้าจิ๋วมากนะ
ขอบคุณค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าเปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่ายอยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ได้กินแล้วเคยเป็นไหมฮะเวลาขับรถไปต่างจังหวัดแล้วเราจะมีร้านในใจเนี่ยแบบว่าอุ้ยเมื่อไหร่จะถึงร้านนี้ทีน้ำลายสอนี่ก็เป็นร้านหนึ่งที่แนะนำให้อยากมากินเลยนะครับเดี๋ยวเรากินแบบนึ่งก่อนเนาะโอ้โหนี่คุณผู้ชมห่อหมกร้านแกเนี่ยกินแล้วก็จะบอกว่าฉ่ำวาวอยากจะกินอีกนี่นะฮะ นี่นะ มันชุ่มฉ่ำอ่ะชุ่มฉ่ำอร่อย นะฮะ สามรสหอมเค็มหวานเล็กๆแล้วหอมกะทิมากเดี๋ยวลองกินแบบย่างด้วย แบบนึ่งนี่ก็จะแบบว่านุ่มนิ่มเนาะ แบบย่างนี่มันจะออกแห้งหน่อย มันเป็นห่อหมกที่รสชาติกำลังดีเลยเผ็ดกำลังดีหอมมากแล้วก็ยังมีความก็เรียกว่าเค็มๆแล้วก็หวานเล็กๆไม่ได้หวานเจี๊ยบ แล้วที่ร้านเนี่ยนะมีกับข้าวอื่นอีกเยอะมากเขาเขียนเลยนะอาหารไม่สดรสชาติเพี้ยนเปลี่ยนได้ป้าจิ๋วนี่เพราะนั้นทุกอย่างสดหมดดูปลาอินทรีอันนี้ confirm มาแล้วต้องมาสั่งร้านแกปลาอินทรีเยอะมากเนี่ยแล้วก็ ปลาอินทรีสดๆเนี่ย ชาวประมงที่จับได้เนี่ยก็จะเอามาให้ป้าจิ๋วอยู่แล้ว โอ้โห มื้อนี้อร่อยอ่ะชอบ เอ้ผัดชานี่ของดีจังหวัดระยองเลยนะผมแนะนำเลย หมึกหวาน โอ้โหนี่หมึกหวานนี่ มันหนุบมันหนำมันหวานฉ่ำในปากเอามาตัดกับห่อหมกนี่ดีมากนี่ฮะขนมจีนน้ำยาปูร้านแกนี่ โอ้โหปูเป็นปูเลยเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว นี่ขนมจีนน้ำยาปูใต้อร่อยมากนะฮะเขาบอกกันเดี๋ยวเราต้องชิมดูซิเป็นไง ผมบอกนะรสชาติคนกรุงเทพเลยคือแบบป้าจิ๋วแกไม่ได้ทำแบบว่าใต้จ๋านะคือแบบมันจะกลมกล่อมกำลังดีร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลย แล้วสดด้วย โดยเฉพาะห่อหมกนี่คุณผู้ชมเอ้ยต้องมากินให้ได้นะ ห่อหมก แวะมานะฮะถ้ามาระยอง ก่อนไปเกาะเสม็ดก่อนไปบ้านเพอะไรอย่าลืมแวะ มาระยองนะครับพลาดไม่ได้เลยต้องมากินห่อหมกป้าจิ๋วไม่งั้นคุณไม่ถึงระยองแน่จะเอาแบบย่างแบบนึ่งลองมาซื้อแต่ว่าเขาให้แค่นั้นนะ <laughs> ร้านอยู่ไหนครับป้าจิ๋ว
ร้านบ้านเพอยู่บ้านเพค่ะเข้ามาบ้านเพก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดร้อยเสานะคะ
เปิดกี่โมงครับ
6 โมงเช้ายัน 4 โมงครึ่ง
หยุดวันไหนบ้าง
หยุดวันที่1กับวันที่16ให้เด็กมันลุ้นหวยกัน
<laughs> ให้เด็กลุ้นอยู่เนี่ยต้องข้ามตลาดร้อยเสาคุณผู้ชมหาง่ายไม่ยากนะฮะ
ค่ะค่ะ ไม่ยากเลยมีที่จอดรถก็100
วันนี้เรา
กว่าคัน200 คันเนี่ย
จอดรถได้เป็นร้อยเลย
เป็นร้อยเลยสบายสบาย
สะดวกสบายวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้ป้าจิ๋วเอาไว้ใช้เหมาะกับการทำห่อหมกทำข้าวแกงมากเลยนะฮะมอบให้1ชุดครับแล้วเดี๋ยวขอติดสติ๊กเกอร์ไปหน่อยตี๋อ้วนชวนหิวมาเยี่ยมป้าจิ๋วแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ร้านเล่าเรื่องอร่อยวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับจากอู่รถเก่าๆนะครับด้วยแรงยุของช่างนะครับกลายมาเป็นร้านแบบนี้ครับนี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้มาฟังกันร้านเล่าเรื่องอร่อยจากอู่รถครับกลายมาเป็นร้านอาหาร ร้านเล่าเรื่องอร่อย อย่างที่เปิดรายการไปคุณผู้ชมเราเปิดจากที่เล็กๆนะฮะสมมุติว่าเป็นอู่รถแล้วก็กลายมาเป็นร้านอาหารร้านนี้นี่เดี๋ยวมาฟังเรื่องเล่าจากน้องโบ๊ทดีกว่าว่าเป็นยังไงสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ตีครับ
เจ้าของร้านนะฮะ
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยว่าร้านเนี่ยที่ตี๋อ้วนพูดถูกไหมว่าเป็นอู่รถมาก่อน
ครับ ครับทำบริษัทซ่อมรถ
อ๋อทำบริษัทซ่อมรถไม่เกี่ยวกับอาหารเลยดิ
ครับ ครับ ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ครับ
ทำอู่รถมากี่ปีฮะ
ทำอู่รถมา25ปี
25 ปีตอนนี้ทำที่โบ๊ทเรียนอยู่หรือว่าทำอู่รถได้เลย
ครับ ตอนทำอู่รถอะยังเรียนอยู่ครับ
ยังเรียนอยู่
แล้วพอ มาทำร้านอาหารเนี่ยก็คือเรียนจบพอดี
อ๋อก็มาดูแลรับช่วงเลย
มารับ ใช่ครับ
แล้วอยู่ดีๆจากอู่รถอ่ะ
ครับ
มันกลายมาเป็นร้านอาหารได้ยังไง
คือคุณแม่ผมเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือทำอาหารนะเลี้ยงลูกน้องเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นอยู่เงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็ลูกน้องก็บอกว่าโอ๊ยถ้าจะทำขนาดนี้ก็
ขายด้วยเลย
เปิดร้านดีกว่าใช่ครับ
เปิดร้านเลยแสดงว่าอร่อยสิ
คอช่างเขาก็ชอบกัน
นี่อันนี้คุณผู้ชมคำนี้มาจากนี้ลูกอีช่างยุ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
<laughs> ช่างยุให้เปิดร้าน
<laughs> ครับ
คุณแม่เป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วเมนูที่ทำวันนั้นมีบรรจุในร้านนี้ป่ะ
มีครับ
มีด้วย
มีด้วย
อ่ะ ช่างเห็นบอกไม่ทำอู่รถเลยเหรอ
ใช่ตอนหลังก็มาเลิกอู่รถ
เลิกอู่รถ
ก็มาเปลี่ยน ร้านอะไรอย่างงี้
ก็คือตอนนี้ร้านเนี่ยคุณผู้ชมจากครัวบ้านช่างเปลี่ยนเป็นชื่อว่า
สราญรมย์
ชื่อมาจากใครฮะชื่อตรงนี้
คุณแม่อีกอะครับ
คุณแม่ตั้งอีกสราญรมย์ร้านนี้เป็นขายอาหารประเภทไหนครับ
ครับ จริงๆก็จะเป็นอาหารไทยแล้วก็มีวัตถุดิบเป็นซีฟู้ดเยอะ
เป็นซีฟู้ดเยอะ
ครับแล้วก็อีสาน
แต่คราวนี้ถามคุณโบ๊ทก่อนว่า
ครับ
ร้านนี้ถ้าเกิดว่าคนเพิ่งมาเห็นหรือเพิ่งมารู้จักเนี่ยเข้ามาแล้วต้องกินอะไรบ้าง
ครับ ทะเลเดือดตำทะเลเดือด
ตำทะเลเดือด
ครับก็จะรวมสารพัดซีฟู้ดครับซึ่งเราใกล้แหล่งวัตถุดิบก็คือทางปากน้ำเนี่ย เราก็จะได้วัตถุดิบที่สด
อ๋อ คือมีแหล่งวัตถุดิบของตัวเอง
ใช่ครับ
ที่แบบว่า
ผมก็จะไปจ่ายตลาดเองเนี่ยแหละ
จ่ายตลาดเองอาจจะได้ของดีมานะตำทะเลเดือดเอาอีกสักเมนูหนึ่งคืออะไรดีฮะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ที่ทำให้ทานเลยครับก็จะเป็นต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
แม่น้ำ
แม่น้ำต้มยำกุ้งแม่น้ำ
ครับผมหอยนางรมอส่วนกระทะ
อ๋อส่วน
อส่วนกระทะร้อนที่ร้านก็จะมีทั้งแบบนิ่มและแบบกรอบครับ
อ๋อ แล้วถ้าวันนี้จะให้แบบว่าลองทำให้ดูสักเมนูหนึ่งแบบว่าบอกวิธีการทำด้วยจะเลือกเป็นเมนู อ๋อให้เปื่อยก่อน
ให้เปื่อยก่อนนะครับเสร็จปุ๊บก็เอามาทำกับเครื่องแกง
อ๋อผัดเครื่องแกงก่อน
ผัดเครื่องแกงแล้วก็เอา
อ๋อ โอ้รสชาติเข้มข้นมากเป็นพะแนงที่จัดจ้านมากนะเฮ้ยเอาจริงนะตั้งแต่กินพะแนงมาผมว่าร้านเนี่ยเข้มข้นจริงโดนอะโดน จานนี้ออส่วนฮะ ตัว นี่ฮะ นี่เลยนี่คุณแล้วออส่วนที่ดีเนี่ยแป้งเขาจะไม่เยอะ สำคัญคือต้องสดนะสดแบบเนี้ยกินแล้วมันจะแบบว่ารู้สึกดี ต่อมาฮะต้มยำ ฮึบ ปรับเขาให้ โอ้ มาทั้งทะเลเลยนะฮะนี่ดูน่ากินไหม แล้วนัวด้วยปลาร้ามาเลยนะเนี่ยราดน้ำหน่อย ปลาร้าของเขานี่แบบกลิ่นไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันกลมกล่อมแล้วก็นัวไม่เผ็ดจนเกินไป รสชาติดีมาก นอกจากกูเม่มาร์เก็ตนะฮะเดอะมอลล์หรือว่าสั่งทาง Shopee Lazada แล้วไปหาซื้อได้นะครับโอ้อย่าลืมแวะมาคุณผู้ชมร้านนี้ร้านเล่าเรื่องอร่อยจากอู่รถนะฮะกลายมาเป็นร้านดีๆแบบนี้แล้วรสชาติเข้มข้นมากโดยเฉพาะตัวพะแนงมาอย่าลืมสั่งผมบอกเลย ราดข้าวกินได้เป็นหม้อ เข้มข้น สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทาง Shopee Lazada ต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
วันนี้เราได้กินมื้อใหญ่ที่ฟอร์จูนแสงจันทร์ช่วยไปส่งหนูหน่อยพี่
ได้เลยจ้า
วันนี้เราได้มาพักโรงแรมด้านหลังติดแม่น้ำด้านหน้าติดทะเล
เราเริ่ม
ติดใจแล้ว สวัสดีค่ะมดค่ะ
สวัสดีค่ะสนค่ะ
วันนี้กายพร้อม
ใจพร้อม
แต่เงินไม่พร้อมอย่างเดียว
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิร์กแก๊สนะครับเมื่อกี้เราเจอสองสาวไปแล้วใน VTR น่ารักมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่อเล่นกันเลยครับ
ชื่อต้นสนค่ะ
คุณต้นสน
ชื่อมดค่ะ
สองคนนี้เป็น
เพื่อนกันค่ะ
กี่ปีละ
19 ปีค่ะ
นี่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคุณผู้ชมทั้งสองคนเป็นสาวทำงานที่
แบงก์กรุงศรีค่ะ
ทำงานที่แบงค์นะครับแต่คนละแผนกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คบมากี่ปีนะ
19 ปีค่ะ
19 ปีชอบมาเที่ยวด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วที่ไหนเขาก็ไปได้นี่อุตส่าห์ยอมมาจากกรุงเทพเองเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะมาพักโรงแรมนี้กับเรานี่คุณผู้ชมโรงแรมฟอร์จูนแสงจันทร์บีชนะครับด้านหน้านี่นะครับเป็นทะเลสวยเลยแล้วเขาก็มีทั้งห้องอาหารแล้วก็มีห้องพักวันนี้เราให้คุณสองคนพักฟรี1 คืน นะ1 คืนที่นี่เลยที่จังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องพักก่อนไหม
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะครับวันนี้ห้องพักเป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวไปทานอาหารมื้ออร่อยด้วยกันครับ และเช่นเคยนะครับเรามาต่างจังหวัดทีไรเราก็จะมีโบนัสให้กับผู้โชคดีที่โชคดีจริงๆได้นอนฟรี1 คืน
ว้าว
ติดทะเลเลยอ่ะกระโดดเลยจ้า ตุ้มโอ้โหสบายเลย นี่เห็นไหม โอกาสทองนะฮะโอ้นี่ห้องผมบอกนะห้องของคุณสองคนเนี่ยเป็นวิวติดทะเลเลยนะห้องนี้คือห้องหัวมุมคุณผู้ชมเปิดไปนี่จะเป็นทะเลลองเปิดไปดูไหม
โอเคค่ะ
เราลองเปิดไปดูกันนี่โอ้โหเป็นไง
ว้าว sea view sea view
เปิดให้ดูเลยเนาะเปิดให้ดูเลยโอ้โหเป็นไง sea view เลยไหมเห็นทะเลชัดเจนแล้วก็เตียงนอนสวยๆแอร์เย็นๆเดี๋ยวเราจะพาทั้งสองท่านเนี่ยนะครับไปทานอาหารมื้ออร่อยของโรงแรมนี้เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้มีอะไรทานกันบ้าง
สวัสดีครับผมเชฟน้ำพุครับอยู่ห้องอาหารกลิ่นจันทร์โรงแรมฟอร์จูนแสงจันทร์บีชระยอง วันนี้ผมได้จัดเตรียมเมนูดังต่อไปนี้ครับไก่ต้มกะวาน แกงหมูชมวงปลากระพงทอดสมุนไพรกุ้งคั่วเกลือข้าวผัดกลิ่นจันทร์ผัดฉ่าทะเลพิซซ่าฮาวายเอียน และบัวลอยน้ำขิงขอเชิญลูกค้าที่มาพักโรงแรมฟอร์จูนแสงจันทร์บีชระยองเชิญมารับประทาน อาหารที่ห้องอาหารกลิ่นจันทร์ได้นะครับขอบคุณครับ
อ้าวเฮ้ นี่ครับคุณผู้ชม welcome drink สดชื่น เป็นไงครับอาหารวันนี้
อลังการงานสร้าง
เยี่ยมมากค่ะ
เยี่ยมมากนะครับ ห้องอาหารกินจันทร์นะครับ วันนี้เขาจัดอาหารให้ผู้โชคดีได้ทานกัน หิวยัง
หิวแล้วค่
หิวค่ะ
พร้อมหรือยัง
ะ พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้างั้นวันนี้เราหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมก็จะ
อ่ะ
<laughs> ล้อเล่น พร้อมหรือยังอ่ะพร้อมอยากกินอะไรก่อนอยากกินอะไรก่อน
อยากกินพิซซ่
พิซซ่
พิซ
า
า
ซ่าก่อนมาเดี๋ยวจัดให้เลย กินไปกินมาเริ่มเหนื่อยนะฮะเริ่มเหนื่อยฮะหลายอย่างหลายอย่างเริ่มเหนื่อยฮะ เราก็โหมกระหน่ำทุกๆอย่างให้ทาน ยังไม่หมดนะยังมีปลาอีก
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว เพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิว แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ขอขอบคุณ โรงแรมฟอร์จูนแสงจันทร์บีชระยอง
วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวและผู้โชคดีนะครับต้องขอบคุณพี่ภัคพลมากเลยนะครับให้พวกเรามาอิ่มอร่อยได้มาพักโรงแรมดีๆนะครับที่จังหวัดระยองถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับช่วงปิดเทอมนี้จะมาเที่ยวจังหวัดระยองพอดีมาพักที่นี่ได้เลยที่โรงแรม
ฟอร์จูนแสงจันทร์บีชระยองนะครับซึ่งอยู่ในตัวเมืองนะครับใกล้กับหาดแสงจันทร์นะครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าช่วงปิดเทอมนี้มาระยองนะครับมาพักที่นี่พี่ภัคพลมีส่วนลดให้ด้วย
ครับถ้ามาจากรายการนี้นะครับผมเราจะมีส่วนลดให้ 15% ทั้งที่พักและอาหารและเครื่องดื่มครับผมจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ครับ
สุดยอดเลยคุณผู้ชมช่วงปิดเทอมนี้รีบมาใช้กันเลยนะครับหมดเขตสิ้นเดือนมีนาคมนี้วันนี้ผมก็มีผ้ากันเปื้อนแล้วก็ตุ๊กตาน้องเติมสุขนะครับจาก World Gas นะครับมอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับมอบให้ทางโรงแรมไว้ใช้1ชุดด้วยนะครับ
ครับ